ความกล้าและความกลัวสิ่งตรงข้ามที่ควร balance ให้มีอยู่ในตัวกล้ามากไปก็จะบ้าคลั่งเปรียบดังพลังใบกลัวมากเกินไปก็จะกากเกินจนทำอะไรไม่ได้จงเลือกคัดสรรว่าจะใช้ความกล้าหรือความกลัวในที่ที่เหมาะสมสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movies วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ตอนที่สามหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram เรามาต่อจากตอนที่สองครูอีครูวิทย์ตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของตำรวจและตัดภาพมาที่ห้องน้ำสาธารณะสาวอ่อนแอนางทอนที่แอบหนีออกมาจากโรงเรียนก่อนเกิดเหตุการณ์วุ่นวายนั่นก็เพื่อเพราะทำบางสิ่งบางอย่างที่เธอบอกใครไม่ได้นั่นคือการกำเนิดลูกที่เธออุ้มท้องมาด้วยมือของตัวเองถึงแม้จะยากลำบากและเจ็บปวดพอสมควรเธอก็สามารถก่อเกิดชีวิตในห้องน้ำแห่งนี้ได้และชีวิตตัวน้อยในมือของเธอนั้นเธอได้เก็บซ่อนเอาไว้หวังว่าจะมีใครบางคนมาพบเจอและเดินหนีห่างมองบรรยากาศไปรอบด้านเห็นคุณแม่กับลูกๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นคงเป็นภาพแห่งความฝันซึ่งเธอไม่อาจสรรสร้างมันได้แน่และตัดภาพมาที่โรงเรียนซูฮยอกหรือแบซูยังคงตะเกียกตะกายปีนป่ายอยู่ที่ระเบียงเอาชีวิตรอดอยู่คนเดียวและทันใดนั้นเองก็มีเหล่าซอมบี้โผล่พุ่งมาจากช่องหน้าต่างนั่นก็เพราะว่ามันกำลังพุ่งกระโจนเข้าหาชองซางซึ่งชองซางก็พยายามฉุดรั้งตัวเองเอาชีวิตรอดให้ถึงที่สุดมือของเขาสามารถจับสายดับเพลิงได้แต่ก็ยังมีซอมบี้ตัวร้ายเกาะเกี่ยวอยู่ที่เท้าของเขาแบซูเห็นดังนั้นเลยบอกให้เพื่อนถีบมันไปแต่ชองซางบอกว่าถีบแล้วมันไม่ไปทำยังไงดีเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วถ้าเกิดอยู่แบบนี้ต่อไปซอมบี้ตัวร้ายคงจะทำให้เขาตกลงไปอย่างเบื้องล่างแน่เบซูเห็นท่าไม่ดีเลยคิดจะช่วยเพื่อนหาทางปีนป่ายตะเกียกตะกายอย่างเต็มที่ก่อนจะกระโดดลงไปเพื่อจับตัวเบซูเอาไว้และใช้เท้าของตนเองถีบซอมบี้ตัวนั้นจนมันปล่อยมือเบซูโอบรับตัวชองซางเอาไว้และทั้งสองก็ลงมาอย่างชั้นล่างณห้องโสตที่มีคุณครูและเพื่อนๆที่ยังรอดชีวิตอยู่รวมถึงน้องชมพู่หรือนางยองที่รับบทคนบ่นบ่นเพื่อนไปเรื่อยเพื่อนมาช้าก็บ่นเพื่อนทำอะไรก็บ่นจงฮยองซูทนไม่ไหวบ่นอยู่นั่นแหละเคยคิดช่วยอะไรบ้างไหมนั่นทำให้นางยองและฮยอกซูมีปากเสียงกันอีกครั้งจนนางยองได้เอ่ยปากพูดว่าน่ารำคาญจริงๆไอ้พวกปรสิตนั่นเป็นคำด่าที่ร้ายแรงเพราะในสังคมของพวกเขาคำว่าปรสิตคือพวกชั้นต่ำรายได้น้อยที่กัดกินสวัสดิการรัฐเพื่อเอาชีวิตรอดฮยองซูโมโหเป็นอย่างมากถ้าไม่มีครูคงมีมวยเกิดขึ้นแน่ครูพักเกลี้ยกล่อมให้ทั้งคู่สงบสติอารมณ์และให้บทเรียนสำหรับเด็กๆว่าอย่าพูดจาแบบนี้อีกมันส่งผลเสียไม่ว่าจะเป็นคนด่าหรือคนที่ถูกด่าเมื่อทุกอย่างคลี่คลายพวกเขาก็เริ่มรีบหาทางออกโทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ไม่มีเครื่องมือติดต่อสื่อสารเลยยกเว้นเครื่องคอมพิวเตอร์ฉะนั้นก็ไม่รีรอ รีบเปิดเน็ตเข้า Facebook เพื่อหาข่าวสารติดต่อบุคคลที่อยู่ภายนอกและเมื่อได้เปิดโลกโซเชียลพวกเขาก็ได้รับรู้ว่าตอนนี้เรื่องซอมบี้วุ่นวายมันไม่ได้ก่อเกิดเพียงแค่ในโรงเรียนนอกโรงเรียนมันก็เรื่องระบาดไม่ต่างกันในส่วนนำราหัวหน้าห้องก็ได้มาคุยกับเบซูว่านายเห็นใช่ไหม Post-it ที่ฉันแปะเอาไว้ซึ่งเบซูก็ตอบว่าไม่ทราบไม่รู้อะไรเลยนำราถึงแม้จะดูเย็นชาแต่ก็เป็นห่วงเบซูไม่น้อยตัดภาพมาที่นางทอนหลังจากที่เธอทิ้งลูกเอาไว้ในห้องน้ำเธอก็เดินทางจะกลับบ้านทว่าระหว่างนั้นเองก็มีรถตำรวจโผยพุ่งเข้ามาเฉี่ยวชนเธอเกือบจะเอาชีวิตโชคดีที่เธอหลบทันสาเหตุนั้นก็เพราะว่าตำรวจที่ขับรถอยู่ได้แปลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่อันตรายซอมบี้อาละวาดบ้าคลั่งกัดกินผู้คนที่อยู่รอบด้านนางทอนเห็นท่าไม่ดีสังคมไม่ปลอดภัยเธอเลยกลับไปที่ห้องน้ำสาธารณะเพื่อเอาลูกในไส้ของเธอกลับมาเมื่อได้เห็นภาพที่บาดตากับซอมบี้ที่กัดกินคนเธอก็ดิ้นรนเต็มที่เพื่อเอาตนและลูกไปอย่างที่ปลอดภัยตัดภาพมาที่ห้องโสดในระหว่างที่พวกเขา search หาข้อมูลอยู่นั้นจู่ๆสายดับเพลิงมันก็ได้ขยับชองซางรีบไปตรวจสอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นทีแรกก็คิดว่าลมพัดแต่เปล่าเลยมีซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังปลายปีลงมาชองซางรีบหาอาวุธเพื่อต่อสู้แต่แรงเขาคนเดียวคงเอาไม่ไหวเบซูเลยมาเสริมทัพเพื่อให้ความช่วยเหลือซอมบี้ตัวนี้มันบ้าคลั่งมากแรงมหาศาลของเบซูคงต้านไว้ได้อีกไม่นานฮยอกซูเห็นจังหวะในการโจมตีเลยคว้าอุปกรณ์ที่ใกล้ที่สุดมาเป็นอาวุธนั่นคือเคส ซี พี ยู ฟาดใส่ซอมบี้ตัวนั้นลอยละเลี้ยวตกลงไปรวมถึงเคส ซี พี ยู ด้วยทีนี้พวกเขาก็ไม่มีเครื่องมือในการติดต่อโลกภายนอกแล้วจังหวะนั้นมันคิดไม่ทันคว้าอะไรได้ก็คว้าไว้ก่อนแต่แล้วเมื่อฮยอกซูหันกลับมาเพื่อนๆก็ได้เห็นว่าเขานั้นมีเลือดกำเดาไหลก่อนที่ภาพจะตัดไปที่เทศบาลเมืองฮโยซันรถกู้ภัยได้มาถึงที่นี่พ่อของอนโจได้รับเหตุร้ายเลยมาตรวจสอบทำให้เขาได้เจอกับใครบางคนที่กำลังแปลเป็นเป็นซอมบี้ในขณะนั้นพ่อก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นกู้ภัยมาเกือบสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนและคนที่อาละวาดถึงแม้จะถูกผูกรั้งเอาไว้แต่เขากำลังจะกัดลิ้นตัวเองลูกน้องเลยหาอะไรมาง้างปากเขาเอาไว้ส่วนผู้เป็นพ่อก็ได้รับวอจากศูนย์กลางว่าตอนนี้เกิดเหตุร้ายในทั่วเมืองเป็นภัยพิบัติระดับสามซึ่งมันร้ายแรงมากพวกเขาถูกเรียกกลับไปที่ฐานเพื่อ standby เพราะทางรัฐกำลังจะส่งเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ณที่นี้ซึ่งในห้องเดียวกันก็มีท่านเทศมนตรีอยู่ด้วยตัดภาพกลับมาที่ห้องโสดเพื่อนๆเมื่อได้เห็นว่าอยองซูมีเลือดกำเดาไหลก็เริ่มหวาดกลัวเนื่องจากกลัวว่าเขาจะแปลเป็นซอมบี้ฮยอกซูก็บอกว่าเขาไม่ได้โดนกัดแค่โดนไม้ม็อบกระแทกเลยมีเลือดกำเดาไหลแต่นางยองก็ตีโพยตีพายคนก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นอีซักหรือครูพละก่อนจะเป็นซอมบี้ก็มีเลือดกำเดาไหล ดูที่แขนเขาสิเขามีแผลครูพักรีบมาตรวจสอบแผลก็รู้ว่าไม่ใช่รอยกัดเป็นแค่รอยถลอกคงไปโดนอะไรมาสักอย่างทุกคนไม่ต้องกลัวนะแต่นางยองก็ยังตื่นตระหนกบอกว่าเมื่อกี้เธอเห็นว่าซอมบี้ได้จับมือของอายองซัวไว้เขากำลังจะติดเชื้อและเขากำลังจะเปลี่ยนนางยองทำให้ทุกคนวิตกและเริ่มหวาดกลัวเพื่อนด้วยกันเองเบซูก็เข้ามาปกป้องว่าอย่าโทษเขาเลยถึงแม้เขาจะโยน ซี พี ยู ไปแต่ทุกสิ่งที่ฮยอกซูทำมันก็เพื่อปกป้องพวกเราเอาไว้ตลอดมาฮยอกซูก็ช่วยปกป้องทุกคนเต็มที่แต่ขณะนั้นทุกคนก็เริ่มหวาดกลัวครูเห็นท่าไม่ดีเลยไปพูดคุยกับอายองซูว่านายไปสังเกตอาการที่ห้องอัดก่อนถ้าครึ่งชั่วโมงผ่านไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ออกมาได้ซึ่งเขาเองก็ตอบว่าได้ผมอยู่เป็นชั่วโมงเลยก็ได้ถ้าเพื่อนสบายใจอ่ะด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจทำดีเลยไม่ได้ดีเขาเลยงอนทุกคนและไปกักตัวอยู่ในนั้นซึ่งเพื่อนๆก็ได้แต่มองจะว่าเห็นใจก็เห็นใจนะแต่มันก็มีความกลัวแทรกอยู่ในความรู้สึกของแต่ละคนในส่วนที่โรงอาหารนักเลงหลังที่หลบซ่อนซอมบี้อยู่เขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอดมองหาอาวุธที่เป็นมีดเลยใช้ให้ผู้หญิงคนหนึ่งออกไปเอาเมื่อผู้หญิงไม่ออกเขาก็ถีบส่งให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปและเมื่อผู้หญิงออกไปได้ไม่ไกลซอมบี้ก็พุ่งเข้ามาขย้ำนั่นทำให้ที่หลบซ่อนของเขาถูกเปิดเผยนักเลงหลังเอาชีวิตรอดเต็มที่คว้ามีดเพื่อเป็นอาวุธใช้ตะแกรงมาเป็นโล่ป้องกันต่อสู้อย่างเก่งกาจฆ่าซอมบี้ไปทีละตัวทีละตัวตัดภาพมาที่ห้องสดอีกครั้งพวกเขาเริ่มรวบรวมข้อมูลว่าซอมบี้มีเอกลักษณ์อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวที่เหมือนกลิ่นศพความคลุ้มคลั่งที่จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครชองซางเองก็เป็นห่วงเพื่อนเต็มที่กลัวเพื่อนเหงาเลยเข้าไปพูดคุยผิวปากทำท่าตลกให้เพื่อนสบายใจเมื่อเพื่อนรักสบายใจก็มาปลอบสาวที่หมายปองออนโจดูเศร้าใจตั้งแต่อีซักจากไปซึ่งชองซางก็ทำอะไรได้ไม่มากแค่เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจให้เธอมีชีวิตต่อเธอเองก็จับมืออีซักจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายเธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกนะเข้มแข็งเอาไว้เพราะพ่อเธอหรือใครก็ตามจะต้องมาช่วยพวกเราไว้แน่ตัดภาพมาที่แม่ของชองซางวันนี้ได้ฤกษ์เปิดร้านใหม่ร้านขายไก่ที่มีชื่อชองซางและรูปชองซางที่ใหญ่โตแม่อวยลูกชายเต็มที่เพราะคิดว่าลูกชายของตนหล่อที่สุดในโลกเลยก่อนที่แม่จะได้ทราบข่าวร้ายจากทีวีว่าเนาะตอนนี้มีโรคระบาดผู้คนคลุ้มคลั่งอาละวาดเต็มไปหมดแม่เห็นท่าไม่ดีคิดถึงลูกชายเป็นอย่างมากเลยรีบขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความร้อนรนจนพลิกคว่ำถึงแม้รถจะคว่ำเขาก็ยังไปต่อความรู้สึกรักลูกไม่ได้มีแค่แม่ของชองซางเท่านั้นพ่อของอุนโจที่รับทราบข่าวสารจากทางรัฐว่าด้วยอาการของคนที่ติดเชื้อซึ่งจะส่งต่อจากการกัดซึ่งพ่อขององโจก็ได้เห็นว่าลูกน้องของเขาก็โดนกัดเหมือนกันมีเลือดกำเดาไหลเลยเริ่มคลุ้มคลั่งสติสตังไม่ลงรอยลูกน้องของเขากำลังจะอาละวาดพ่อขององโจเลยพุ่งเข้าไป ล็อกแขนขายับยั้งการเคลื่อนไหวและหาเชือกมาผูกรัดเอาไว้ซึ่งณตอนนี้ในเมืองใหญ่เริ่มโกลาหลวุ่นวายซอมบี้มากมายทางรัฐได้ส่งหน่วยจู่โจมเข้ามากระชับพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้โรคระบาดแพร่กระจายไปมากกว่านี้ปิดกั้นเส้นทางในเมืองจนทำให้แม่ของชองซางไม่สามารถเดินทางไปที่โรงเรียนต่อได้เธอเลยใช้ทางลัดไม่ใช้ทางตรงก็ได้เว้ยละเลาะไปตามซอยแต่แล้วก็ต้องพลิกคว่ำอีกครั้งเนื่องจากมีคนมาตัดหน้าซึ่งนั่นคือนางทองที่อุ้มลูกเอาไว้ในมือแม่ของชองซางเมื่อเห็นนักเรียนก็ถามไถ่ว่าที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างแต่นางทองก็รีบวิ่งหนีไปเนื่องจากมีซอมบี้กำลังใกล้เข้ามาผู้เป็นแม่เมื่อเห็นคนบ้าคลั่งเธอก็รีบวิ่งหนีแต่ขาก็บาดเจ็บเนื่องจากล้มรถเมื่อกี้ได้แต่เอาชีวิตรอดต่อไปตัดภาพมาที่ห้องน้ำของโรงเรียนมีจินและจางฮารีพลธนูที่หลบซ่อนตรงนี้พยายามสอดส่องโรงเรียนผ่านทุกช่องทางเก็บข้อมูลเพื่อหาเส้นทางที่ปลอดภัยสังเกตการและจัดเตรียมอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้ในส่วนฮยองซูเขาอยู่ในห้องอัดจนเวลาผ่านล่วงเลยมาครึ่งชั่วโมงตามที่ตกลงเอาไว้กับครูชองสางก็ตามให้เพื่อนรักออกมาแต่ฮยอกซูหัวแข็งเกินไม่ยอมออกจนครูต้องตามไปง้อเขาหัวแข็งมากเกินไปคนมันน้อยใจให้ทำไงได้อุตส่าห์ปกป้องเพื่อนแต่เพื่อนกลับไล่ให้เขาอยู่คนเดียวเพื่อนเพื่อนก็ได้แต่ลุ้นว่าเขาจะออกมาหวังว่าครูพักจะเกลี้ยกล่อมเขาได้สำเร็จแต่ครูพักก็เดินออกมาคนเดียวบอกว่าเขาจะอยู่ต่อให้ครบหนึ่งชั่วโมงเพื่อนเพื่อนรู้สึกเศร้าใจคิดว่าจะตามไปง้อแต่ถ้าตามไปง้อคงไม่สำเร็จผลถ้าไอตัวต้นต่อไม่ไปขอโทษนั่นก็คือนามยองนามยอนไม่สนใจเพื่อนเลยเขาคิดจะอยู่ในนั้นเองก็ปล่อยให้เขาอยู่ไปสิเพื่อนเพื่อนก็โทษนางยองว่าตลอดมานางยองนั้นทำตัวไร้สาระไม่เคยช่วยใครได้แต่โทษคนอื่นแถมนี่ทำให้เพื่อนงอนและไม่ตามไปง้ออีกนางยอนรับแรงกดดันจากเพื่อนไม่ไหวสุดท้ายก็เข้าไปห้องอัดเพื่อเกลี้ยกล่อมฮยอกซูนี่ฉันจะคุยด้วยจะไม่คุยกับฉันหรอฮยอกซูก็ชงนใจจะมาไหมไหนเนี่ยไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลยนางยองก็เข้ามาใกล้จับมือเขาเอาไว้ใช้ผ้าเช็ดหน้าติดตัวซับเลือดของเพื่อนแล้วบอกว่าขอโทษก็ตอนนั้นมันตกใจจริงๆเนี่ยเป็นนายนายก็ต้องตกใจและก็ต้องหวาดระแวงเหมือนฉันใช่ไหมล่ะนางยองพูดจาดีได้ไม่นานสุดท้ายก็จิกกัดด่าทอว่าเป็นปรสิตอีกครั้งฮยอกซูเลยโต้กลับถึงแม้ฉันจะหัวแข็งแต่ก็ไม่ได้หัวคุยไม่เหมือนผู้หญิงอย่างเธอที่จ้องจะหาแต่ผัวรวยนางยองเดินออกมาเพื่อนๆก็ต่างตบมือที่นางยองใจอ่อนตามไปง้อเพื่อนแต่แล้วภาพที่เห็นฮยอกซูกำลังโมโหนางยองไปพูดอะไรกันแน่ฮยอกซูหัวเดือดจนแทบจะทนไม่ไหวเพื่อนๆต้องจับแยกและมาเจรจาในแต่ละกลุ่มนางยองไปพูดอะไรกันนางยองก็กล่าวปฏิเสธหนูไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยหนูก็ทำตามที่หนูคิดคนครูก็ช่วยกดดันว่าเธอนั้นผิดที่ใส่ร้ายเพื่อนและตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเพื่อนไม่ได้ถูกกัดเพื่อนเพื่อนเองก็เห็นด้วยเนื่องจากฮยองซูอยู่ในห้องนั้นมาเนิ่นนานแต่ก็ไม่มีอาการเลยนางยองก็ตอบโต้ว่าถ้าฉันคิดถูกขึ้นมาพวกเธอจะมาขอโทษฉันไหมแล้วเธอก็หันไปมองฮยอกซูซึ่งฮยอกซูตอนนี้เริ่มจะมีทีท่าไม่ดีเหมือนไข้จับเหงื่อไหลและเริ่มมีเลือดกำเดาไหล นั่นก็เพราะว่าเซลล์ที่แข็งแรงจะเริ่มจู่โจมเซลล์ที่อ่อนแอกว่าเซลล์ทุกเซลล์ต่างก็ต่อสู้เพื่อที่จะเอาตัวรอดและทำร้ายกันและกันไวรัสนี้คือเจตจำนงแห่งการเอาตัวรอดดังคำกล่าวของครูวิทย์ทำให้ยอกซูเริ่มสติเลื่อนลอยร่างกายมีความเปลี่ยนแปลงเส้นเลือดผุดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวเพราะมันกลืนกินทุกเซลล์แทบจะในทันทีไวรัสที่เป็นพิษร้ายกัดกินร่างกายเขาและเริ่มเปลี่ยนเขาให้เป็นซอมบี้ถึงแม้เพื่อนๆจะหลบหนีห่างก็มีเพียงแค่ชองซางเท่านั้นที่กล้าเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อจะรู้สึกกลัวจนสุดขีดและเริ่มโจมตีเพื่อที่จะอยู่รอดเซลล์ในร่างกายเขาเริ่มตอบโต้ให้เขาต่อสู้นางยองก็ไล่ให้เขาออกไปออกไปจากห้องนี้ทำให้ฮยอกซูเริ่มต่อสู้กับความคิดของตนปฏิเสธไม่ได้ว่าตนกำลังจะเปลี่ยนและเริ่มอาละวาดและบ้าคลั่งก่อนที่เขาจะคุมสติไม่ไหวฮยอกซูเลือกที่จะเดินออกไปจากห้องนี้เองทว่าระหว่างนั้นเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างเสียงหัวเราะเยาะที่น่าสะใจเพื่อนๆที่เขามองเห็นต่างสมเพชในสิ่งที่เขาเป็นซึ่งนั่นก็เป็นอาการของผู้ที่กำลังจะแปลเปลี่ยนเป็นซอมบี้เพราะความกลัวที่ก่อเกิดในเซลล์ทำให้เขากลัวทุกสิ่งแต่หนักไปเองคิดเตลิดเปิดเปิงเมื่อความกลัวครอบงำจนเต็มที่เขาก็ไม่รับรู้แล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าเป็นใครมีแค่เสียงเท่านั้นที่ดึงดูดความสนใจเขาได้ซึ่งชองซางก็ได้ผิวปากเพลงประจำที่เขาเคยทำทำให้ซอมบี้ฮยอกซูเริ่มหันเหไปทางนั้นฮยอกซูพุ่งกระโจนไปโจมตีเข้าหาชองซางซึ่งชองซางก็หลบแบบดิจิตอลปล่อยให้ฮยองซูดำดิ่งไปอย่างเบื้องล่างกระแทกพื้นอย่างจังแต่ก็ยังไม่ถึงแก่ชีวิตชองซางก็ได้แต่มองเพื่อนที่ขาดสติด้วยใบหน้าที่มีน้ำตาน้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาอย่างเชื่องช้าเพื่อนที่เหลือก็เสียใจไม่ต่างกันยกเว้นแต่นางยองเท่านั้นตัดภาพมาที่นางทอนเธออุ้มลูกเอาไว้ในมือลูกของเธอร่ำไห้เสียงดังจนล่อซอมบี้เข้ามาใกล้ทำให้เธอโดนโจมตีโดนกัดจนได้รับบาดแผลเธอรู้ดีว่าเธอกำลังเปลี่ยนจากสภาพที่เป็นอยู่เธอวางลูกให้ห่างตัวใช้ร่างกายตัวเองบังประตูเอาไว้ป้องกันไม่ให้ซอมบี้บุกเข้ามาได้ในขณะเดียวกันเธอก็ใช้เชือกมัดแขนตัวเองตรึงเอาไว้กับบานประตูเพื่อป้องกันไม่ให้ตนไปทำร้ายลูกชายเพราะอีกไม่กี่วิต่อมาเธอก็กลายเป็นซอมบี้อย่างสมบูรณ์ตัดภาพมาที่เทศบาลตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่หลงเหลือพยายามป้องกันประตูไม่ให้ใครเข้ามาได้นายกเทศมนตรีสาวก็เริ่มโมโหว่าทำไมหน่วยช่วยเหลือไม่เข้ามาสักทีพ่อขององโจก็บอกว่าอีกไม่นานเฮลิคอปเตอร์ต้องมาแน่แต่มันก็นานเกินไปนายกสาวเริ่มทนไม่ไหวและเริ่มมีปากเสียงโทษพนักงานว่าทำไมไม่เร่งรีบกำชับให้หน่วยกู้ภัยทำงานเร็วๆพ่อขององโจก็บอกว่าเขาไม่ได้แจ้งว่าณที่นี้มีนายกเทศมนตรีอยู่ซึ่งนั่นทำให้นายกโกรธพ่อขององโจก็บอกว่ามันเป็นกฎว่าเมื่อเกิดเหตุร้ายเราจะให้ความสำคัญกับผู้ป่วยมากกว่าพวกที่มียศหรือตำแหน่งนี่เป็นกฎเหล็กของพวกเราถึงแม้พ่อขององโจจะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แต่ในใจก็เป็นห่วงลูกสาวแต่ทว่าก็ติดต่อไม่ได้เสียทีในส่วนห้องโสดทุกคนต่างเสียใจ กับการจากไปของฮยองซูแต่แล้วนางยองก็ยังพูดจาโอ้อวดว่าตนคิดถูกเพื่อนๆไม่สนใจเธอเองแต่แล้วระหว่างที่เธอโอ้อวดอวดเก่งอยู่นั้นนำรากลับพูดจาอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองว่าฉันเห็นนะว่าเธอทำอะไรนามยองระหว่างที่ทุกคนสนใจฮยองซูเธอไปหาไม้นั่นไม้ที่แบกเปื้อนเลือดของซอมบี้เธอเป็นคนทำใช่ไหมเธอเป็นคนทำให้ฮยองซูกลายเป็นซอมบี้นายองก็โต้เถียงว่าพูดอะไรของเธอฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนำราเลยบอกว่าผ้าเช็ดหน้ายังอยู่ในกระเป๋าเธอเอามันออกมาสินามยองตอบว่าไม่โต้เถียงหัวหน้าห้องเต็มที่ทำไมกันคิดว่าเป็นหัวหน้าห้องทำอะไรก็ได้ใช่ไหมนำรายืนยันว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เรื่องโกหกคุณครูก็มาตอกย้ำวันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนำราเธอพูดจริงใช่ไหมนำราก็บอกว่าใช่มันพิสูจน์ได้จากผ้าเช็ดหน้าเมื่อนำยองเอาออกมาและไต่ถามว่าเลือดที่แปลกเปื้อนอยู่เป็นเลือดของฮยอกซูใช่หรือเปล่านางยองก็ตอบว่าใช่ดูไม่ออกหรือไงถ้ามันเป็นเลือดของฮยอกซูจริงก็เอามันไปเช็ดแผลเธอสิซึ่งแน่นอนนางยองไม่กล้าจะทำอย่างนั้นนำรารู้ดีว่าฮยอกซูอาการดีๆไม่มีการติดเชื้อจนกระทั่งนำยองเอาผ้าไปเช็ดแผลทำให้เลือดของซอมบี้เข้าสู่ร่างกายของฮยอกซูและทำให้เขาเปลี่ยนนายองโต้เถียงอย่างหนักบอกว่าไม่ใช่ฉันนะและทำการพิสูจน์คว้าผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดแผลแต่เธอก็ต้องหยุดชะงักเนื่องจากไม่กล้าเพราะตนเองก็รู้ความจริงทุกอย่างระหว่างที่เธอคิดติตรองครูพักก็มายื้อมือเธอเอาไว้เธอเลยขึ้นเสียงว่าเลิกยุ่งสักทีอย่าครูบ้าหรือว่าให้ฉันออกไปจะดีเลยไหมไหนบอกมาสิว่าไอ้บ้าฮยองซูมันดีกว่าฉันตรงไหนไอ้ปรสิตนั่นมันกล้าผลักฉันนะทีท่าของนายองเลิกลักอย่างเห็นได้ชัดชองสางเลยเกิดโมขึ้นมาว่าเธอทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรนางยองเลยโต้เถียงว่าฉันไม่ได้ฆ่าหมอนั่นสักหน่อยหมอนั่นแค่กระโดดลงไปแต่ก็ยังไม่ตายนี่นายองพูดจาโดยไม่รู้สึกผิดเลยสักนิดทำให้เพื่อนแปลเป็นเป็นซอมบี้แต่ก็ยังไร้จิตใจไม่คิดว่านั่นคือความผิดชองสางแทบทนไม่ไหวถ้าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วก็คงต้องโดนกระทืบเป็นแน่แท้เธอมันอีกฆาตกรนายองเงยหน้าขึ้นพร้อมน้ำตาที่ร่ำไห้ตัดพ้อกับตัวเองว่าฉันนั้นไม่มีเพื่อนเลยสักคนและเธอก็เปิดประตูออกไปแพ้พ่ายความผิดของตนเพื่อนๆที่เหลือก็จะไปฉุดรั้งแต่ครูพักก็ขวางประตูเอาไว้บอกว่าไม่มีใครควรออกไปจากห้องนี้ไม่มีใครสมควรไปเสี่ยงอันตรายเพราะว่าครูจะออกไปรับเธอเองชีวิตทุกคนมีคุณค่าถึงแม้จะผิดบาปมากหลายก็ตามเมื่อครูออกไปได้ไม่นานซอมบี้ก็คลืบคลานเข้าใกล้ในขณะนั้นเพื่อนๆก็ยังตราตรึงกับการเสียสละของครูรวมถึงสภาวะตกใจกับสิ่งที่นายองทำลงไปและแล้วในความมืดมิดด้านนอกกลับมีแสงสว่างผุดขึ้นมาพร้อมเสียงเครื่องยนต์คล้ายเฮลิคอปเตอร์โผล่พุ่งเข้ามาใกล้ก่อนที่ตอนที่สามจะจบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย